ทำเสียงด้วยอีกับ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 ทำเสียงด้วย
เดี๋ยวมีเล่นให้
ให้มีเล่นเป็นเพื่อนได้ไหม
อ่าอ่ามันมีเล่นด้วย
อ่ามามีเล่นเป็นเพื่อนเร็ว
เอาเร็วพี่เจไป
เร็ว อ่ะพีเจ
พี่เจ
อีกับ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 
มองว่ะ มาให้มีทำให้ดู มันสนุกอย่างนั้นแหละ
เออ
เฮ้ย
ร้องด้วย
ทำเสียงด้วยทำเสียงด้วย อีกับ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 ไง
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมที่ขี่ม้า
ครั้งแรก
อ๋อ
ไม่ต้องเห็นไหมไม่ต้องเรียนขี่ม้าเลย
อุ้ย
ขี่
อุ้ย
มาเอาเปรี้ยวเหรอคะ
ครั้งแรก ครั้งแรกที่หนูกินไอศครีม
เอาเหรอ
เอาแล้ว
เอาอีกจ้า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้โหคึก
ถ้าอยากกินทำไงคะ
มันร้อน
เลย โอ้โหหมาแรงเลย
มีแรง โอ้กรุบกรับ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 
โอ้โห โอ้โห
แข็งแรงมานะ
นิดเดียวนะ แม่ให้แค่นี้นิดเดียว
เปิดโลกเปิดโลก
หมาดีดเลย
เพราะว่ามันมีน่าจะมีหวานๆหน่อยลูก
อื
อ่า
แต่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบตน้องกินได
ม อ้าว้ฮิฮิ
โอ้โห
โอ้โห
กบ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 
โอ้โห โอ้โห
พี่เอากาแฟปะ
กบ
พอได้หวานๆแล้วมันดีดเลยเหรอ
เออมันดีดเลยอ่ะ
อุ้ยพ่อแก้มซีดพ่อแก้มซีดนิดนึง
โอ้โห
พ่อแก้มซีดทาแก้มให้พ่อนิดนึงลูก
โอ้แก้มแก้มแดงเลย
พ่อไม่ได้วันนี้พ่อไม่ได้พ่อไม่ได้แต่งหน้ามาใช่ไหม
ไม่ได้แต่งเลย
เฮ้อเดี๋ยวสิจะถาม
อ๋อ
คนนี้ทาไปแล้วนะ
บัตรธรรมชาติ
บัตรธรรมชาติป๊าป๊าต้องเติมหน่อยเดี๋ยวสู้พีเจไม่ได้ครับ
เออเจ๊แก้มแดงเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ป๊าป๊าขอไข่ของนิดนึงนะครับ เออป๊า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 แก้มชมพูยัง
เออ เพราะว่ามีคลิปมี
ชมพูสู้พีเจได้ยัง
มีกล้องปุ๊บป๊าป๊าต้องแต่งหน้า
โอ้โหกลับกลับเร็ว